สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ล็อกรหัสหน้าจอตัว vivo กันนะครับ ตัวนี้จะเป็น vivo y11 นะครับ จะเป็น CPU Qualcomm นะครับผม โมเดลมันจะเป็น vivo 1901 นะครับ ถ้าเป็น Qualcomm ตัวนี้จะต้องแกะฝาหลังนะครับ เพื่อเป็นการปลดนะครับผม จะต้องแกะฝาหลัง แกะตัวนี้นะครับ แกะฝาหลัง แกะแล้วก็ต้องทำการทำ EDL นะครับผม ต้องจิ้ม EDL นะครับ เพื่อให้พอร์ตมันเปิดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันเลยนะครับผม หลังจากเราแกะฝาหลังตัว Y11 ออกนะครับ เราก็ถอดขั้วแบตออกนะครับผม ส่วนคลิปวิธีการแกะฝาหลังผมได้ทำแยกในช่องแล้วนะครับผม แกะง่ายมากนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องแกะกาวเลยนะครับ เราใช้เล็บนะครับ แล้วก็ไขควงนะครับ ต้องมีไขควงขันน็อตรอบบอร์ดด้วยนะครับผม โอเค เราก็แกะขั้วแบตออกนะครับ ทีนี้นะครับ จุดจ้ำมันจะอยู่ที่ใต้ขั้วแบตนะครับ ในคลิปแกะฝาหลังผมเคยบอกไปแล้วแหละนะครับผม เราก็ถอดตัวยางดำๆออกนะครับ มันจะเป็นกาวติดไว้อยู่ มันจะเหนียวหน่อยนะครับ เราก็ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ ง้างๆมันนิดๆก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราจะเจอตัวจุด2จุดเพิ่มขึ้นมานะครับ มันจะเป็นจุด2จุดเพิ่มขึ้นมานะครับ จุด2จุดนี้แหละนะครับ ที่เราจะจ้ำนะครับผม จ้ำแช่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบสายเข้าไปนะครับ โอเค ผมทำให้ดูนะครับผม มือนิ่งๆนะครับขั้วแบตไม่ต้องใส่นะครับผม เพราะว่ามันเป็นคอคอมนะครับ โอเค ถ้าเป็น MTK ต้องใช้ไฟเลี้ยงจากแบตนะครับผม ทีนี้เราก็จิ้มลงไปนะครับ จุด2จุดที่เพิ่มขึ้นมาทำอย่างนี้นะครับ ทำในลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็เสียบสายเข้าไป เจอหรือยัง เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผม เปิดเสียงก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงเพื่อเช็ค driver ก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ ทีนี้เราก็จิ้มนะครับ จุดที่ผมบอกเลยนะครับ เป็นจุด EDL เราก็จิ้มไปอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เสียบสายเข้าไป ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าเราจิ้มไม่ถูก ถ้าจิ้มได้มันจะเด้งตึ้งๆนะครับ ตัวคอมจะมีการ detect port ด้วยนะครับผม พอเราจิ้มได้แล้วนะครับ ผมจะให้ดูหน้าจอคอมด้วยนะครับ ตัวมือถือเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าคอมพอร์ตเรามันขึ้นแล้วนะครับ เรารู้แล้วนะครับตอนนี้ ทีนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ปลดก็จะเป็นตัวโปรแกรม UMT QC File นะครับผมแต่เราจะเปิด UMT QC File ตัวนี้ได้นะครับผม เราจะต้องมี dongle นะครับ ของผมจะใช้เป็น NCK Pro นะครับในการเปิด เพราะว่าถ้าเป็นตัว Pro มันจะสามารถเปิดตัว UMT QC File ได้ด้วยนะครับ จะเปิดแพ็กเกจของ UMT ทุกตัวนะครับได้ โอเค ยกเว้นตัว UMT eMMC นะครับ ตัวนั้นมันจะแยกแพ็กเกจออกมา ตัวโปรแกรมจะเปิดไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้เสียบ dongle นะครับ ตัวโปรแกรมจะมีการร้องหาสมาร์ทการ์ดทันทีนะครับผม แล้วก็กดโอเค แล้วก็ต้องเสียบ dongle เข้าไปนะครับ ถึงจะเปิดได้ เสียบ dongle เข้าไปก่อน เสียบแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเราก็ รอสักครู่นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะช้าหน่อยนะครับ โอเค พอเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่เมนูคำว่า Read and Tool นะครับผม แล้วก็เลือกรุ่นนะครับ เลือกเป็น vivo นะครับ เลือกเป็น vivo ส่วน host ส่วนโมเดลผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับเลือกตัวนี้ แล้วก็คำสั่งที่จะใช้ได้จะเป็น vivo fs ตัวนี้นะครับ แล้วตัวโปรแกรมก็จะวิ่งนะครับผม ตัวนี้ ตัวโปรแกรมเขาจะเป็นการเรียกใช้ host ของ V11 เฉยๆนะครับผม แต่ก็จะยิงคำสั่งลงไปใน partition นะครับ เป็นการลบนะครับผม เป็นการ factory reset นะครับ เพราะว่าตัวเดิมๆตัวมือถือตัวนี้จะมีการบล็อก wipe data ไว้นะครับผม เราก็เลยต้องได้ใช้โปรแกรมอย่างนี้นะครับผม ในการ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเราจะมา wipe data ผ่านคอมนะครับผม พูดง่ายๆ โอเค พอโปรแกรมเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นว่าFlasher QC file แล้วอะไรนะครับผม มีการ format user data done reset FRP lock done นะครับผม ตัวนี้เราก็ถอดสายออกได้เลยนะครับ พอถอดสายออกมานะครับ เราก็ใส่ ข้อแบตเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ข้อแบตเข้าไปให้เหมือนเดิม พอใส่ข้อแบตเข้าไปให้เหมือนเดิม ผมก็ยังจะไม่เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดู โอเคครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมาเราก็รอนะครับ มันจะบูตที่โลโก้นานหน่อยนะครับผม แต่ผ่านแน่นอนนะครับ สังเกตได้นะครับว่าสักพักนะครับ มันจะมีการขึ้นหน้า Wipe Data มาอัตโนมัติ เห็นปะครับ ตัวมือถือก็จะมีการ เคลียร์ Data นะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ ก็คือพูดง่ายๆว่าโปรแกรมเขายิงคำสั่งนะครับ ยิงคำสั่งผ่านพอร์ต 9008 นะครับ เพื่อลงในบาง partition ของตัวมือถือนะครับ เพื่อให้มันเกิดการ wipe Data ได้นะครับ จะเป็นการ wipe Data อัตโนมัตินะครับผม เพราะว่า ในเดิมๆเราจะไม่สามารถเข้าไปในหน้า Recovery แล้วก็สั่ง wipe Data ได้นะครับ เพราะว่ามือถือรุ่นใหม่ๆ ถ้ามีการติดรหัสหน้าจอมันจะถามรหัสหน้าจอทันทีนะครับผม เราก็เลยต้องทำผ่านคอมอย่างนี้นะครับผม เพื่อเป็นการ ล้างรหัสหน้าจอนั่นเองครับผม โอเคครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็รอนะครับ มันจะนานหน่อยนะครับ คอมก่อนครับ สักพักนะครับ ก็ไม่เกิน 10 นาทีนะครับ จะอยู่ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าเข้าสู่ ยินดีต้อนรับนะครับ เราก็กดตั้งค่าโทรศัพท์มือถือนะครับผม ภาษาเราก็เลือกเป็นไทยนะครับ เขตนะครับ เขตเราก็เลือกเป็นไทยนะครับ ตัวนี้กดยอมรับนะครับผม ส่วน Wi-Fi นะครับ ตัวนี้มันจะกดข้ามได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมเขาจะปลด เมลให้ในตัวเลยนะครับผมมันจะสามารถข้ามหน้า Wi-Fi ได้นะครับ กดอย่างนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ถัดไปนะครับ อันนี้ลายนิ้วมือเดี๋ยวเราค่อยไปตั้งทีหลังนะครับ ตอนเข้าเครื่องเดี๋ยวเราค่อยไปตั้งก็ได้นะครับ มันจะมีปุ่มข้ามอยู่ที่ขวามือบน แล้วก็กดข้ามไป แล้วก็กดถัดไปนะครับผมแล้วก็กดข้ามที่ขวามือบนนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นแอปนะครับ มันจะเป็นแอปจำเป็นต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปโหลดทีหลังใน Play Store ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะกดข้ามก่อนนะครับผม มันจะอยู่ปุ่มข้ามจะอยู่ที่ขวามือบน มันก็จะขึ้นว่าขอแสดงความ